ว่า
ผมไหวแล้ว
ไหวเลย
ผมไหวแล้วคุณเบลผมไหวแล้วผมไหวก็ลามาแล้วมามามาเร็ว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 
คนมั่ว
ไอ้แล้วไอ้แล้วผมหายไปเลยวะ หัวโล้นเฉยเลย
ไม่รู้ เกือบตายเกือบตายเราไหว
เออ เป็นไง
ตายเลยแดงเลย เอาเดี๋ยวดิเอาดิเอาดิ
โอ้ย ยังไหวอยู่
เอา
เอ้ยรอก่อนรอก่อนรอเรื่อยๆทีว่านี่ตีหมูก่อน นี่ เออตีหมูพังๆไปก่อนรอเลือดเต็มก่อน นี่ เออ มาดิมาดิไหวไหวไหวเราสองคนรวมพลังเออมาดิเออนั่นแหละเดี๋ยวผมแทงให้ผมแทงให้เป็นเราไหวแล้วเห็นปะเห็นปะเราไหวแล้วคุณบิว เออ
ไหว
เป็นไง เฮ้ยคุณบิวของ
ใช่
drop เพียบเลยของ drop เพียบเลย
อะไร อะไรดอก
เก็บยังเก็บของ drop ยัง
นะฮะ
เนี่ยอะไรอะไรไม่รู้อะ เอาปะ
อะไร
เออ เอาหมดนี่ไงตีตีเลย ตีดิ เอ้ย เอ้ย
เกือบตาย
เออ คุณบิวไม่เห็นเลยของ drop อะหรือว่ามัน drop ทีละคนวะ
เห็น
อ๋อ
เกิดแก
ไม่มีของดีเลยวะ
เกิดแกอุ้ย
เอาไงดีเฮ้ยเฮ้ยเอาตัวนี้เหรอมาดิมาดิเออ มาดิ
นี่
มา เอ้ยเราระดับ7แล้วเว้ยคุณบิวผมอัพเลือดเลย
เจ็ดแล้ว นี่ห้าดิ
7 แล้ว7แล้ว
อัพได้เลย
อัพเลือดอัพเลือด เฮ้ยคุณบิวผมว่าเราต้องไปซอมบี้แล้วว่ะ
ตายกู
มา
ตายตายพี่
ซอมบี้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 เฮ้ยคุณบิว
ตาย โอ้ยไหวว่าเลย ไหวว่าตายเลย
ไอ้ยังไม่ตามเลยเฮ้ยคุณบิวผมว่าเราเตรียมไปเรื่อยๆเตรียมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตาย มาต่อจากผมเลยคุณบิว นั่นแหละ ผมตามไปผมตามไป
โอ้ยตาย
ไอ้มันดีไปแล้ว
ตีต่อดิ
โอ้ยน้ำมูกไหลผมมาแล้ว
อะไร
อย่าให้มันรีเลือดมันรีเลือดมันรีคุณบิวรีบมาสานต่อผมเร็วๆมา มา มา มาโอ้โหโดนตีอุ้ย
โดนลัด โอ้ย
กูตีตั้งด่านโดนลัด
ขี้โกงว่ะ
โอ้
ขออัพไปก่อน
เออ ตีหมูเดินดีกว่า
เอาเวลก่อน
อืม
เฮ้ย หนาจริงเลยวะเฮ้ย
เออ
หนาที่ตีกันไม่ตีเหรอ
ตีหมูเหมือนเดิมมาดีแล้วไปเฮ้ยผมว่าไม่หมูหรอกผมว่าไอ้นี่ดีกว่าลามะ
นะบอก
เออ ใช่เราไหวแล้วลามะ ชิวๆแล้วรอบเนี้ยเออชิวๆแล้วคุณบิว
เอ้า
มานี่มานี่มานี่ลามะอยู่นี่
แล้วบอสเป็นเต็มเป็นหนึ่งวะโดนข้างไปแล้วมั้งบอสเนี่ย
เวลตันเลยนะ ขนาดซอมบี้เรายังไม่ไหวเลยนะคุณบิว
อืม ใช่
ไปนี่นี่นี่ คุณบิวต้องมานี่ ลามา มานี่มานี่คุณบิวลูก ตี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  ชึบ อือหือ เฮ้ยผมว่าเราเทพช้าเกินไปแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยราชาโครงกระดูกเกิดขึ้น
เดี๋ยววะ
เฮ้ยคุณบิวหรือว่าเราจะเล่นบอสเลยวะ
โอ้โห
เห็นไหมเห็นอะไรตัวใหญ่ไหม
โดนแค่ทีเดียวก็ตายแล้วอีก
เห็นไหม เออเห็นตัวใหญ่อะไรไหมเอาไงพร้อมยัง
เล่นบอส เล่นบอสเล่นบอส อะไร อะไร
เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยมันบักมันบักมันบักตีได้เลยเฮ้ยมันบัก มันบักมันบักคุณบิวมันตีเราไม่ได้มันบัก
ที่โกง
ตีดิเออ เออมันบักโอ้จังหวะนี้มันบักเราก็ฉวยโอกาสตอนมันบักนี่แหละ
โดนแย่งสรุป
เออเออ เออ เออเอ้ย
เท่าไหร่วะ
เออ เออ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  เอออุ้ยของ drop เพียบเลยคุณบิว
ไม่เห็นดอกเป็นไงวะ
เอาไม่มีเลยเหรออ๋อ drop คนเดียวเหรอ
ใช่คนเดียว
โถจบแล้ว
ไม่ติดละมา
อะไรอันไหนดีวะ
ติดละมาไหม
ลามาดินี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ย
เปิบ เปิบ เวล8นี่
ไม่แปลกเหรอเห็น
อัพ damage ดีกว่าเออ
ซอมบี้เกิดอ่ะเห็นปะ
ใครพิมพ์อะไรวะ
ซอมบี้อ่ะ
มีเด็ก hack มีเด็ก hack อะไรวะมี hack ด้วยเหรอมึงยัง hack เกมแนวนี้เหรอวะเนี่ยโอ้โหกู
เฮ้ยละมา
เออตัวนี้ดิตัวนี้คุณมีจะตายแล้วตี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 เออ
ไม่ตัว ตัว
เออเออนั่นแหละ ไอ GMK ไม่ยอมมาเล่นด้วยกันหรอมันดีวะแรกๆก็ไม่เท่าไหร่ตอนแรกเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้วเดี๋ยวรอบอสก่อน อืม เฮ้ย อ๋อมัน drop อ๋อคุณบิวต้องเก็บด้วยถ้าคุณบิวไม่เก็บผมก็เก็บหมดเลยดีกว่าเอาไม่ใช่ดีกว่า
มันต้องของใครของมัน
เออของใครของมันดีกว่า9แล้วเว้ยคุณบิวผม9แล้ว ผมต้องอัพเลือดหน่อย เฮ้ยคุณบิวจะไม่พักให้เลือดหิว <laughs> ฮะ ไม่พักให้เลือดหิวเลย เฮ้ยคุณบิวผมว่าเราไปอัปเกรด อาวุธกันดีกว่า
วุดเหรอ
เออ ใช่ เกรด A ด้วยวะ เกรด A นี่นี่นี่
เก็บเร็ว เก็บเร็วแบบ
อยู่นี่อยู่นี่อัปเกรด อัปเกรด
เอาไปเลย
อัป เกรด1 2อัปเกรด
โอ้ยแล้วมา
อัปเกรด 5.84
ใส่กล่องมัน
อัปเกรด
เหลือเชื่อ ไก่เชียวก็ตายแล้วเนี่ย
เอออัปเกรด
ตีหมูเอาไปก่อน
อัปเกรด ผมอัปเกรดของแป๊บ เออ มาคุณบิวผมอัปเกรด Data มาแล้ว
เจดาต้า
อะไรนี่คืออะไรก่อน
โอ้นิดเดียว
129 128อัปเกรดดิโอ้โหรออะไรอ่ะ เดี๋ยวก็รู้อัปเกรดมาแล้วจะโหดแค่ไหนเดี๋ยวก็รู้
อัปเกรด
ดูเดี๋ยวดู นี่ไง ดูดิ มันไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอมันต้องมีอะไรให้เราซื้ออีกดิ
อัปเกรด
เพราะฉะนั้นนะผมขอสำรวจแป๊บ มีอะไรข้างในนี้ไหม
โอ้โหชุดพวกนี้ไม่นี่ว่ะ อัปเกรดเป็นตรงไหน
ได้แล้วผมคุณเบล ผมมาแล้ว ผมมากับชุด ระดับ epic ดู
สตีปิก
เนี่ยคุณบิวอยู่ไหนวะ
ข้างใน สตีปิก
อุ้ย ลามะโดนผมงัดแบบเจ็บๆแล้วอะ
ได้เหรอ
นี่ไงมาตัวนี้ต่อ เอ้ยเอ้ย ก็ยังเจ็บอยู่ดีซอมบี้เราไหวยังวะ
ไม่
ไหวปะ ไอ้ไหวมันไหวเว้ยแต่เราโดนลาดไปคุณบิว
อืม
อีกตัวหนึ่งผมเวล10แล้ว มา ปับปับปับ10แล้วอัพอะไรดีวะระหว่างเลือดกับ damage เอาถึกไว้ก่อนดีกว่า เน้นยืนเน้นยืน มาคุณบิวมาพร้อมแล้ว กับซอมบี้
อ๋อ พร้อมเลยเลื่อนไม่เต็มเลย
<laughs> เต็มละมาเอายังอ่ะ ซอมบี้
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยโป๊โอ้ย กูเจอโป๊โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
กูตาย
อุ้ย
ไหวเหรอ
ไหวอยู่ เฮ้ยคุณบิวรีบมาเร็วๆเลยผมไหวอยู่
ไหวเลยมันได้ตีไหมเนี่ย
ผมไหวอยู่ ตีดิรออะไรอ่ะ
ทีเดียวตายอะผมอะ
ก็คุณบิวไม่อัพเลือดเลยดิ
อัพได้เลย
อ้าว อัพเลือดดิโถคุณบิวไม่อัพเลือดเลยดีกว่า
อัพ damage เดียว
นี่ไงหัวใจอ่ะเลือด โถคุณบิวเล่นไม่อัพเลือดเลยตายห่าอยู่อย่างนี้ ตายแน่มายัง
เก็บเวล7อยู่เลยโอ้โห
มาตีซอมบี้ต่ออัพเวลได้เวลปะเนี่ยตีกับผมอ่ะ
ไม่ได้มัน
ใช่เหรอไม่ได้เหรอ
แน่ใจมันได้ป่ะนะน่าไม่แน่ใจ
อ่ะตีมันตายนี่อ่ะผมให้
ได้ทีเดียวเอง
ไอ้ได้เหมือนกัน
แกะไหมแกะ
มา ไหนอ่ะเฮ้ยโอ้โหรออะไรอ่ะไปดิเฮ้ย ไปดิไปตีแกะหรือแพะคุณบิว ไปแกะดีกว่า
แกะ
เอารอบนี้มันก็ไม่ตีเหมือนเดิมว่ะ
มันไม่ตีเหรอ
ไม่ตีไม่ตี ไม่มันดีกว่าเติมสัก100 Robux ดีกว่า เอาอาวุธเดฟ ของดอกคุณบิวอย่าลืมเก็บ
ไม่เด็ดเสื้อ
อ๋อ อ๋อถ้าเก็บนี่ในอาวุธด้วยอาวุธด้วยคุณบิวเนี่ยของดีเนี่ย เก็บดีฮัลโหล
ไหน
อ๋อมันเก็บรวมมันไม่ได้แยกคุณบิวไม่ใช่ของใครของมัน
อ๋อ
มาดิคุณบิวมาซอมบี้ซอมบี้
แป๊บนึง
ถ้าผมเก็บคุณบิวก็ไม่ได้
อ๋อผมใช้โอ้ไม่ได้ใช้พวยมันเลยเบา
เอาเลย เอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมผมตายอ่ะ
ตาย เฮ้ย ลดเลือดเดียวแล้วว่ะ อีเพิ่งตายนิดเดียว โอ้
ตายคุณบิวถอยมาถอยมา
โอ้ นิดเดียวเองว่ะ
เกิดทันเปล่าเร็ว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  เกิดมาเร็ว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 มาเร็ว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 มันจะตายแล้ว เร็วเร็วคุณบิว
ตายแล้ว
คุณบิวเอ้ยไอราชามันมา คุณบิวเร็วเร็วเดินมา
มาแย่งแล้วหรอก อ๋อผม
เร็วเร็วคุณบิว
ตายแล้ว
เอ้าโถคุณ อะไร เฮ้ยผมเจอแล้วผมได้ของดีว่ะ
ได้เลย
มาแล้วคุณบิว ผมมีต่อดีกว่ามันดอกของดีมามามา นี่ คุณบิวมาดูลูก
อุ้ย
โอ้โห
เรียกกูน้อยอยู่150
โอ้โหน้อยเกินแล้วนั่นแหละ
เจ็ดน้อยดิรอเลย
ตีลามาก่อนไหม
ผมไปเวลก่อนแล้วกัน
เออ
หมูข้างง่ายสุดแล้ว เอาหมูดีกว่าง่าย
โอ้ ตีหมูจบแล้วคุณบิว
ๆหมูมัน3 ทีไง
เออ
หมู3 ทีอ่ะ เนี่ย
ผมตีลามะรอ อืม นี่ รอบนี้น่าจะลุยซอมบี้ได้แล้ว
ซอมบี้
เอออับเลือดเลย
อ้าวโดนไก่อีกแล้ว
เฮ้ย
อะไร
ผมว่าผมเจอของดี
ของอะไร
ผมเจอของดีเอาชิบหายกูเก็บไม่ทัน
เรียบร้อย
โอ้ ไม่หายไปก่อนว่ะ
เดินหายอ่ะ
มันหายไปก่อนนั่นแหละของดีใครมาวะเล่นเมาเล่นเมา ใครมาวะคุณบิว
ว่า งาเหลี่ยม
ไอ้กาเรียมอีกแล้ว
ไอ้การเหลี่ยมอีกแล้ว
ไอ้กาเรียมมาเล่น Roblox แบบอะไรสักอย่างด้วยอ่ะจอยตามมาไอ้น้อง
แบบแต่สักอย่าง
เออ
พูดจะเสียเลย
ผมว่าผมไหวแล้ววะ
เก็บเวลก่อน70
ผมตีซอมบี้นะ
ตีไปเลย
หรือว่าผมต้องลงทุนดีวะสัก29 Robux
ก็แต่ว่า เราเรียกเติมนะ
อืม
โอ้มันขึ้นเท่าไหร่วะน่า
ผมไหวแล้วผมไหวแล้ว
ไหวละตีเลย
เนย
ไป
ไหวแล้วไหวแล้วมาคุณบิวมาไอ้นี่ได้เลยเดี๋ยวผมแทงให้
ยังรู้ก้าวเลยแทงอะไร
ก็แทงให้ไงก็แทงให้
แล้วไม้ตัวหนึ่ง
อืม
เออพอๆกันแบบวะ เยอะเยอะนิดนึง โอเค
อืม
โอเค
เออเนี่ยดูนะตี cancel บอกว่า cancel บอกว่า
โอ้ ฮะ
ในที่สุดผมก็เจอแหละเจอแต้มซิลที่จริงใจ
สิวแต่สิวอะไรวะ
เออ เจอแทบสิวที่จริงใจ
แล้วชิปเล่นเกมแต่ว่าเด่น
เอายังเฮ้ยคุณบิวผมเจออีกแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วคุณบิวกูจะเก็บทันไหมกูเก็บทันแล้วกูเก็บทันแล้วกูเก็บของดีคุณบิว
เจออะไร อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย
ผมจะดอกให้คุณนิวยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมัวแล้ว อย่า
อะไรวะ
อย่า
เฮ้ยซอมบี้อะไรเนี่ยคุณบิว
รู้สึกดี อย่า
อุ้ย
ตาย นี่กัน
แกะ แกะจะมาไหม
เออเกือบตายนี่กันอุ้ยมีซอมบี้เกิดอีกแล้ว
โอ้ยราชาซอมบี้คุณบิว
มันเกิดตั้งงานเลยนะ
เอาไง
ว่าคุณตาย
พร้อมลุยไหม
คุณไปตีทีเดียวแล้วตาย
เออ
ลองตีดูดิ
12แล้วโว้ย เฮ้ยคุณบิวมานี่คุณบิวมานี่คุณบิว
อะไร
วิ่งมานี่เร็วๆหวานเก็บ damage แรง เออใส่เลย
แรงเหรอ
เฮ้ยมาแล้วไอ้นี่มาแล้ว แพะมาแล้ว
ไหนอะ
เมีย damage เพิ่มขึ้นเปล่า เป็นไง
200 200
เฮ้ย200เลยเหรอ ผมเพิ่ง 199เว้ย
200 ผมอัพเยอะเลยนะเมสกี้
เฮ้ยโลโลโลของบิวโลโลโล
โน
เออ
โนโล โอเค
ใช้ได้ปะ
ไม่ได้
เวล15ดิ
แต่มันลงไปหมดการไม่ออกเลย ออกกด F เพื่อใช้โล
เอามีใส่โล่ได้ด้วยเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวถึงโลอยู่เห็นปะ
อ๋อเฮ้ยทำไมผมจะตายอ่ะเฮ้ยผมเป็นอะไรอ่ะ
ตัวตีเมื่อกี้ตึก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 เปลี่ยนเลย
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ปกติผมยืนโซโล่กับมันได้
ใช่เหรอมันโดนตีนะ เพื่อนเพื่อนมึงอยู่แต่ผิวแกจะไม่เลือกอีก
คุณบิวผมว่าลามาดีกว่าเอาไง
ราชาอะไรแต่มึง
นั่นแหละเห็นว่า
บอกอันเดอร์เมจกัน อีกเรื่องหนึ่ง
ใครทักมาวะ
คุณตีคุณไม่ตายนะ มันได้วะ
เอาไงผมเอานะ
ลองดู
ราชา
มันเดี๋ยวนะมัน
ได้อยู่คุณบิว
ไม่ตีเหรอ
ได้อยู่
อัพเพิ่มเลย
ได้อยู่ เออ
เอา เฮ้ย เกาะ เออโหจ
ชิบหาย
บแล้วมันเอาเกาะไปแล้วโอ้โห
เออผมตายห่าเลยโอ
เฮ้ยเกาะ
้
ยาไอ้ creeper โอ้โหเยอะไป เฮ้ยได้ของดี ขี่
เออ
ได้เก่งขี่
ขอบ้างดิ
เอาตาย
ผมขอบ้างขอบ้างผมเจออะไรไม่รู้ผมขอบ้าง
กูปอไปแล้วก็เก่งอ่ะ
เออ
ได้เก่งนะ
เออ อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ผมโดน creeper ตีตายตรงเกมเกมได้ไปดี
เออ แต่ผมไม่ได้เลย
เฮ้ย damage 239ละ
เยอะจัด
ฟาร์มไม่ก่อน
ไอ้คาเหลี่ยมมาแล้วอะ
ไม่ขั้น
เฮ้ยแต่ไอ้นี่
น่าจะฆ่าซอมบี้เลยแหละเดี๋ยวฟาร์มไม่ก่อน
อืม ถ้าผมสู้ไอ้นี่ไม่ไหว creeper วะ
ขอดูเวลาก่อนเท่าไหร่แล้ว ไม่เยอะละอีกแป๊บนึงก็พอละ โอ้ยซอมบี้ อ่ะ
จะไปแล้วเหรอ
ไม่ ตีได้
ไปกี่โมงนะแล้วกลับ
ซอมบี้ตีได้แค่อันนี้นี่หว่า100 กว่าฝ่า
กาเหลี่ยม
ไหวอยู่
ตายห่าแล้ว
ใจหา
ผมว่าดิ เอาไงดีวะ หรือว่าเราต้องใช้สูตรโกงจนได้วะคุณบิว
เดี๋ยว โกงเลยเหรอ
อืมนี่ไง
ดีได้ค่ะ
29 Robux ชุดกระจอก
จุกกระจก เพื่ออะไรวะ ลำบากอ่ะเนี่ยเวทสอง ต้องเพิ่มนิดนึง แล้วก็ อะไร แมงมุมได้ปรากฏตัวฮะแมงมุมอะไรวะ
อืม
เดี๋ยวว่ามุม ในมุมนี้ไหนวะ ในมุมไหนวะ ใครก็ตีหมูนี่ก็เดี๋ยวนะ อ๋อ ใครมาไปไหนวะ
อืมผมกำลังใจนี่ ใช้สูตร29 Robux <laughs> ขอเติม Robux แป๊บ
เดิน Robux แก จบเลย
เออ ขออนุญาตใช้ Robux นะจ๊ะ
12แล้ว damage 8เสียแล้ววะ
ผมจะได้แบกคุณบิวได้ไง
แดงเหรอ เอ๊ะว่ามันมีพังด้วยวะหรือว่าใช้ผิดอันวะ
ไม่มี
อ๋อใช้ผิดอัน damage 200 200 200 270 15น่าจะ300กว่า
เหรอ
ว่าใช้ผิดอันว่าอยู่มันเบาๆวะ
ไม่มีบัตรของขวัญแล้วด้วยวะ
ซอมบี้เกือบไม่ถึงครึ่งหลอด กลางๆดีเลือดแป๊บ
บัตรดิจิทัล 40 Robux ก็พอมั้งเท่าไหร่วะ
ไอ้นี่ตีก็ได้วะ
20 บาท
เฮ้ยบอสแก่เกิดแล้วบอสแก่มาแล้ว
เติมเลย ใช่เหรอ
เออใช่
เติมแล้ว
ตีกว่าคนเดียว
เติม Robux แล้ว
ตีตีตี
เจอกัน
ตีคนเดียวตีคนเดียวบอสแก่
ไอ้กาเลียมอยู่ไหนวะไอ้กาเลียมมา ดูดเวลไป มาดูดเวลกับแพะเฮ้ยคุณวิวรอกาเลียมมาดิไอ้กาเลียมมาดิวิ่งมาตุ้มแกะตัวใหญ่เนี่ยแพะหรือแกะวะ
เนี่ยตายแล้วเนี่ย แกะ
เฮ้ยเร็วๆกาเลียมมามาตีมาตีมาตีวิ่งมาวิ่งมาดูดเวลดูดเวลเฮ้ยใครมาวะ
ใช่ปะ
เร็วกาเลียมตีตีตีโอ้ยขัดไปเลยเก็บไม่หมดเลยกาเลียมเก็บหมดเลย
<laughs> ตีซอมบี้ว่ะ
เอาเลยเหรอ
ใครชื่อวอตเนี่ยใครเรียกวะใครอ่ะ
เจมส์แทมซิล
โอ้ยังไม่จบอีก
เอ้ยนะคุณเบล ผมต้องการ
โอ้นิดเดียว
ผมต้องผมไม่ได้อยู่คุณเบล ผม I need more power คุณเบล
ชื่อ
ขอ
อะไร
ขอโทษทีนะผมต้องการ power
เติมเงินแล้ว โอ้โหสภา
<laughs> I need more power
พโอ้โหหนูเติมเงิน
ดู
โอ้โหเดี๋ยวเชื่อว่ะ
I need more power
ว่าขี้โกงไง
<laughs> One hit
สับ
เอาไว้ one hit เหรอ
วันคิดเอา ตายได้ไงเดี๋ยว ไปกระโดดทำไมวะเนี่ย
เออ
มีคนลุมตีลุมมาลามาวะ
เออ ผม I need more power ว่ะคุณบิว
ว่าขี้โกงคนเสื้อขาวไอ้ โอ้โห
<laughs>
แต่ผมไปกระโดดไปโดนฆ่าเนี่ยแบบนี้ ผมไม่เติมผม300 damage เลยนะ
โอ้ยระเบิด
เฮ้ยเกาะม่วงเกาะสีม่วง เกาะม่วงไว้
เหรอ ไหนเก็บดิ
โลม่วง โอเค
ผมมีโล่ขาวสุดโหดแล้ว
อันนี้เติมไหมฮะ
มันจะเป็นแล้วผม <laughs> ไม่จะเป็น
อ๋อมันเป็น15โอ้ย
<laughs>
13อยู่เลยเฮ้ย มั่วไอ้นี่มั่วละ
เฮ้ยระเบิด
อันนี้มั่วอันนี้มั่วละอันนี้
เหรอ
บีนี่มั่วตี เขียน15ค่อยปิดแล้วกันโอเค มัน
ไอการเรียบอยู่ไหนวะ
การเหลี่ยมไหนไม่รู้
ไอการเรียบมานี่มา มานี่น้อง
ใครพิมพ์จุดตั้งหนาว
มานี่มานี่มานี่ วิ่งมานี่เอ็งเห็นชุดขาวมาเนี่ยอยู่นี่ เอามาตีนะ เออมานี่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 
เดี๋ยวเล่น300ไหวไปแล้ว ตีตัวหนึ่งกัน
ตีตีตี ตีไปเลยตีไปเลย นี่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 
เออ creeper ไม่ ไหวอยู่โอเคเฮ้ย
นี่นี่นี่การเรียบการเรียบอยู่นี่
อย่าตลกใครแย่งเกาะอะไรอุตส่าห์ได้ของดีเพื่อ15ป่ะ
เออ
ไม่ใช่ โอ้ยตาย
ใช่ นี่ตามมาตีรามะเลย
มันตายได้ยังไงมีคนตีต้นตีคนตีกันเองได้หรอ
ตีอยู่นี่ได้ตรงนู้นมันเป็นโซนที่นี่แล้ว PVP แล้ว
มีคนตีผมตาย
เออ
ได้เนี่ย
นี่นี่นี่
ใครตีเมื่อกี้นะเดี๋ยวเจอกัน
ไอ้ คนอุตส่าห์ช่วยให้ตีรามะมันจะเดินไปตีหมู โธ่กู
ใครมาคงเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ
ตีอะไร
เลือดเท่าไหร่ เลือดแต่
ความเร็วอะนะ
ไม่เลือด
อ๋อเลือด ผมได้ยินเน็ต3,000เอง
3,000
แต่มันซื้อ
3,000โอ้โหโกงขึ้นหายเลย
โทษทีพอดีผม I need more power
โอ้ขี้โกง
sorry sorry เออ
โดนมีคนโดนขวางผมตาย
เฮ้ยกล่องม่วงโอ้เก็บเร็วจัดเลยอ่ะผมไม่จำเป็นแล้วว่ะ
มันเป็นอะไรเติม
มาเดี๋ยวผมช่วยฟาร์มไอ้การเนี่ยมานี่เลยมาตีซอมบี้เลยดีกว่า
โอ๊ย คุณช่วยฝ่ามาตีผมตาย
เออ
15ค่อยปิดแล้วกัน
ไอ้กาเลียม
โอเค
กาเลียมนี่ของดีของดีเห็นไหมเนี่ยเอ็งวิ่งมาดิวิ่งมาดินี่เห็นไหมเนี่ยมุ่งๆอยู่ข้างบนเนี่ย
ไปถึงใครไหนอะ
เห็นไหมเนี่ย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 
ไอ้หั วขาวเนี่ยนะไอ้วอตเนี่ยนะ
เออ
โอ้นึกว่าไข่
มา
วิ่งมาโดนขวานผมตายนะเป็นกะเหลี่ยมอะ
มารอตี อันนี้มาเนี่ย เออ เฮ้ย15แล้วว่ะ
ไข่วะ อุ้ยโอ้โหคารุบะ
เอา
โอ้ผมอีกไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ย ใช่เหรอผมตีตายเหรอ
ไม่รู้ผมอยู่ตรงนั้นแล้วก็คุยเอาดาบมาตีผมใครรู้ตีผมตายอะ
แล้วเราจะเข้าตีกันยังไงอะ
มาทำไง ดูไหม
ไม่ทำไม่ได้อะไม่มีเลย
เอ้ย ฟาร์มถ้าฟาร์มลามาตัวหนึ่งก็จะได้เร็วอยู่ดิผมจะไม่ได้ด้วยละ
โอ้จบแล้ว
แกะอยู่ไหนวะถ้าแกะไม่เกิดแกะไม่เกิดเลย
ไม่มี ชิบหายรีเบิร์ตต้องใช้หาอะไรพวกเนี้ย
เออ map นี่ตั้งชื่อว่า map ตีสัตว์ดีวะ
อืมไอ้นี่ไงปาร์ตี้ใช่ปะ
ได้เหรอ
นี่เจอละ เริ่มปาร์ตี้เออ
ได้เหรอ
นี่เลื่อยดีโท
กดยังไง
แล้วก็บิวคุงเออ นี่ไงเริ่ม
เขาตีไงตอนเนี้ยไม่รู้อะ
ละเชิญแล้วเชิญแล้ว
กดแล้วร่วม อีกตัวหนึ่งก็ได้อะ
เออ
ขวานฟ้าเหรอ มันแตกต่างปะขวานอะอยากดูแบบ ได้เหรอมันแตกต่างเหรอ มันคือขวานเดียวกันป่ะมันมีสีอะ
เฮ้ยแกะมาแพะหรือแกะไม่รู้
ไหนวะ แกะลงแม่เนี่ย
นี่ เออเออ
เอ้า แกะไปแล้วอะโอ้ยทีเดียว
แกะไปแล้ว
ตายไวจัดเลยอีกเวลตัวหนึ่งพอละ
เฮ้ยราชามาราชามากาเลียมคุณบิว
มันตายใครไปอะ
วันนี้ผมมาแบกอยู่เนี่ยดูลูกมาเลยมาตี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 
แดกอะไรอะ
ไม้หมดเลยไม้หมดเลยไม้หมดเลย
ตาย
เอาให้กูตาย
ตายหมด
กูโดนใครตีตายวะ
เพื่อนทางตายแล้วโอ้โหของท้อเว้ย
โอ้ เฮ้ยเจอเอ้ยของน้องของน้องโอ้ยคุณบิวเหลี่ยมจัดเลย
ไม่ใช่ผมมั่วเลย
เออใครเก็บวะ
ผมเฮ้ย
โอ้โหชิบหายแล้ว
ผมเพิ่งตาย เมื่อกี้ผมเห็นได้15แล้ว โอเคก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วเจอกันแต่
สรุปเรา เออ